ดังฟ้าปกดิน พระภูมินปกป้องคุ้มภัย
ความรักและก็ความภูมิใจในท้องถิ่นนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนนะครับและหลักนี้เองนะครับเป็นหลักที่ภรดาประภาสใช้นะครับในการให้เด็กๆนะครับหันมาส่งเสริมแล้วก็รักนะครับในเรื่องของกีฬาแล้วก็อาหารพื้นบ้านครับไปชมกันเลยครับ
ช่วงครูผู้สร้าง ตอนครูผู้สร้างหัวใจรักท้องถิ่น แนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่เน้นการมีภูมิคุ้มกันทางความคิด ให้ผู้นำไปใช้ได้เข้าใจในวิถีดั้งเดิมของตนเอง และเตรียมพร้อมเพื่อรับความเปลี่ยนแปลงของกระแสสังคมนี้ เป็นแนวคิดหลักสำคัญที่ทำให้ผู้บริหารอย่างท่านภรดาประภาสได้เริ่มนโยบายส่งเสริมให้ครูและนักเรียนจัดกิจกรรมเพื่อบูรณาการแนวคิดไปสู่การปฏิบัติจริง
โรงเรียนพยายามจะให้เด็กได้เรียนรู้ชมรมต่างๆอย่างหลากหลายเกี่ยวกับข้องกับหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยว่ามันต้องอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยวัฒนธรรมไทยต่างๆจึงเอาตัวนี้อะไรที่มันมีอยู่แล้วของเดิมที่ลงคุณครูมีความรู้เด็กอยากเรียนรู้เนี่ยของมีอยู่แล้วเราเอาตรงนั้นมาพัฒนาขึ้น
จึงเป็นที่มาของการรวมกลุ่มเล่นกีฬาการละเล่นพื้นบ้าน ภาพที่ไม่ค่อยปรากฏให้เห็นอยู่บ่อยนัก แต่ที่โรงเรียนลาซานจันทบุรีบ้านดาพิทักษ์แห่งนี้ การรวมกลุ่มของพี่ๆน้องๆนักเรียน เพื่อเล่นลูกลันหรือเปตองยักษ์ เป็นภาพแห่งความสัมพันธ์พี่น้องที่เกิดขึ้นเป็นประจำ
ในการเลือกกิจกรรมกีฬาพื้นบ้านมาเนี่ยเนื่องจากจังหวัดจันทบุรีของเราโดยเฉพาะชุมชนจันทมิตรของเราเนี่ยมีเอกลักษณ์อยู่อย่างหนึ่งกีฬาพื้นบ้านไม่เหมือนใครสะบ้าศอกเปตองยักษ์เนี่ย เป็นกีฬาที่กำลังจะหายสับสูญไปจากชุมชนจันทมิตรของเรา
กีฬาเปตองยักษ์นี้ส่วนใหญ่จะเป็นที่นิยมสำหรับเด็กผู้ชาย โดยกติกาจะแบ่งผู้เล่นเป็นสองฝ่าย โดยทั้งสองฝ่ายจะต้องกลิ้งลูกลันหรือโยนลูกลันแข่งกัน โดยมีหลุมเล็กๆเป็นเป้าหมาย ซึ่งใครสามารถกลิ้งหรือโยนไปใกล้หลุมมากที่สุด ผู้นั้นจะได้คะแนนหรือเป็นผู้ชนะในการแข่งขันทันที
สำหรับการละเล่นกีฬาพื้นบ้านในเปตองยักษ์นะครับซึ่งภาษาโยนเขาเรียกว่าลูกลัน นะครับเป็นความภูมิใจคือกีฬาประเภทนี้กำลังจะสูญหายแล้วก็ตายจากชุมชนที่นี่เวลาที่เราสอนให้เด็กหรือเรานำมาเล่นเนี่ยความภาคภูมิใจเกิดในตัวเรา คือเราสามารถที่จะอนุรักษ์กีฬาประเภทนี้ให้สืบต่อและคงอยู่ได้
กีฬาชนิดนี้ก็เปตองยักษ์นะครับ ก็จะได้ทั้งความสนุกสนาน แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างคือ 1 เพื่อน แล้วก็ไปถึงภูมิปัญญาในท้องถิ่นเราครับ
ได้เรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ คือร่วมกันอนุรักษ์ครับข้อ2นะครับคือได้ร่วมกันทำงานนะครับเป็นทีมครับหรือความสามัคคีครับ
นอกเหนือจากการเล่นกีฬาลูกลันที่นิยมสำหรับนักเรียนชายแล้ว ชมรมเกี่ยวกับกีฬาพื้นบ้านอีกชมรมหนึ่งที่นิยมในหมู่นักเรียนหญิงก็คือสะบ้าศอก
ค่ะสะบ้าศอกนะคะมาจากมอญนะคะที่เราเรียกว่าสะบ้าศอก เพราะว่าการที่เราวางอิฐแต่ละก้อนนะคะจะทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวราบฉางนะคะ จะห่างกัน1ศอกค่ะ
โรงเรียนลาซานจันทบุรีมารดาพิทักษ์ยังมีชมรมอาหารพื้นบ้านที่เน้นการใช้พืชผักและผลไม้ในชุมชนมาปรุงอาหาร สืบทอดรสชาติที่สะท้อนเอกลักษณ์ท้องถิ่น
ก็คือเราจะมุ่งเน้นให้เด็กมีการเรียนรู้จริงนะคะในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่น เด็กที่เข้ามาเรียนรู้เนี่ยใจเขารักเราไม่ได้บังคับอะไรทั้งสิ้นเขาก็จะมาเล่าว่าหนูทำให้แม่หนูกินแม่หนูชมอร่อยอะไรเงี้ยเขาเกิดความสนุกค่ะ ดังนั้นเราก็รู้สึกภูมิใจในสิ่งที่เราสอนไปแล้วเด็กได้ไปทำจริงปฏิบัติจริงอะค่ะ
ตั้งแต่เข้ามาในชมรมนี้ก็ได้เรียนรู้วิธีการขั้นตอนการทำอาหารพื้นบ้านของจันทบุรีนะคะ และได้กลับไปทำเองที่บ้านดู ให้คุณพ่อคุณแม่ทาน แล้วยังไปบอกต่อให้กับน้องๆ ได้มาเรียนรู้และศึกษาต่อว่าอาหารพื้นบ้านของจันทบุรีเรามีมากมายค่ะ
การตั้งชมรมกีฬาพื้นบ้าน อาหารพื้นบ้าน ถือเป็นกุศโลบายสำคัญ ที่ท่านภารดาประภาสต้องการปลูกฝังแนวความคิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่นแก่นักเรียน ซึ่งกิจกรรมของสองชมรมนี้เป็นเพียงส่วนย่อยจากหลายๆกิจกรรมที่ต้องการให้นักเรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดังจะเห็นได้จากในปี 2550 ที่ผ่านมาโรงเรียนได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานบริหารงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ให้เป็นโรงเรียนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดีเด่น ในงานมหกรรมเศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระชนมายุ 80 พรรษา
งานที่ยากลำบากถ้าเกิดเราร่วมแรงร่วมใจกันทำงานนั้นก็จะสำเร็จจะไม่มีอะไรที่เป็นมหาอุปสรรคถ้าเกิดทุกคนตั้งใจร่วมมือร่วมแรงกันทำนั้นตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นพระองค์ท่านแล้วจึงเป็นแรงบันดาลใจอยากจะสอนครูสอนนักเรียนทุกคนให้พยายามสละเวลาของตัวเองบ้างสละแรงกายตัวเองบ้างเพื่อส่วนรวมถ้าเกิดทุกคนสละคนเล็กน้อยมันก็จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะสามารถนำมาพัฒนาชุมชนพัฒนาโรงเรียนหรือแม้แต่ในครอบครัวก็จะมีความสุขมากขึ้น
แต่เหนือสิ่งอื่นใด สิ่งที่ภารดาประภาสได้สร้างและภาคภูมิใจที่สุด คือการได้สร้างอนาคตของชาติ ที่มีความภาคภูมิใจในรากเหง้า อัตลักษณ์วิถีความเป็นไทย แม้ล่าสุดภารดาประภาสจะต้องย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ แต่เชื่อว่าสายเลือดนักพัฒนาก็จะไปสร้างสรรค์โรงเรียนแห่งใหม่ ให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพต่อไป
ตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยอยากจะเป็นครู เพราะนั้นผมเองเนี่ยเป็นครูตั้งแต่ 2519 ก็ 30 กว่าปีนั้นการเป็นครูความเข้าใจคือไม่ได้สอนเฉพาะ เด็กเก่งหรือสอนเฉพาะคนที่มีความพร้อมอย่างเดียว เพราะนั้นไม่ว่าจะยากดีมีจนเมื่อเราสอนเขาแล้วเนี่ย ความเข้าใจอยู่ที่ว่าเขามีความรู้ที่จะไปยืนหยัดอยู่ในสังคมในภายหน้าได้ ตรงนี้แหละที่อยากให้ทุกคนมองเด็กว่าแต่ละคนก็มีปัญหาเด็กแต่ละคนก็ต้องการที่พึ่งและครูไทยก็มีหน้าที่ที่หนักก็คือต้องติดตามเด็กๆเหล่านี้ให้มาเรียนอบรมสั่งสอนเขาให้เขาได้ เป็นบุคคลที่มีความพร้อมและเมื่อนั้นทุกคนจะมีความสุข
และนี่คือเรื่องราวของภารดาประภาสศรีเจริญ ครูผู้สร้างหัวใจรักท้องถิ่น
นั้นการเป็นครูความเข้าใจคือไม่ได้สอนเฉพาะ เด็กเก่งหรือสอนเฉพาะคนที่มีความพร้อมอย่างเดียว เพราะนั้นไม่ว่าจะยากดีมีจนเมื่อเราสอนเขาแล้วเนี่ย ความเข้าใจอยู่ที่ว่าเขามีความรู้ที่จะไปยืนหยัดอยู่ในสังคมในภายหน้าได้
สนับสนุนโดย สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา
การที่ภารดาประภาสนะครับให้เด็กๆนะครับรู้จักรักในท้องถิ่นนะครับไม่ได้ให้ความรู้กับเด็กๆพวกนี้เท่านั้นนะครับแต่ว่ายังให้ในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับไม่ให้เลือนหายไปกับกาลเวลาอีกด้วยครับก็สอดคล้องกับแนวคิดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับรักและก็ภูมิใจในท้องถิ่นของตัวเองนะครับแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยนะครับมีภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ไม่อ่อนไหวต่อกระแสสังคมนะครับและพบกับรายการฟ้าปกดินได้ใหม่ตามวันเวลาเดิมนะครับวันนี้เจฟฟรีย์ไปก่อนครับสวัสดีครับ
คำถามประจำสัปดาห์นี้คือ กีฬาชนิดใดเป็นกีฬาพื้นบ้านของจังหวัดจันทบุรี 1. เปตองยักษ์ 2. หมากเก็บ ทราบแล้วส่งไปรษณียบัตรคำตอบมาได้ที่ ตู้ปน55 ปนฝ งามวงวาน นนทบุรี 11000 หรือตอบคำถามผ่าน Facebook ร่วมปฏิรูปการศึกษาไทย ช่องทางละ2รางวัลค่ะ